สวัสดีครับเปี๊ยกนะครับนิสสัน เอส เค ชัวร์มังกรครับทางช่องนิสสันน่าใช้นะครับวันนี้เปี๊ยกก็จะมีเกร็ดความรู้เบื้องต้นนะครับในการดูแลรถนะครับว่าเวลาเราจะออกต่างจังหวัดนะครับว่าเราต้องเช็คอะไรบ้างนะครับ ส่วนด้านหลังเปี๊ยกนะครับเป็นนิสสันอเมร่านะครับเดี๋ยวเปี๊ยกจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างครับผมโอเคครับไปกันเลยครับผมครับเพื่อนๆมาดูกันเลยครับว่าเรามีวิธีดูแลเบื้องต้นกันยังไงบ้างนะครับก่อนออกต่างจังหวัดครับมากันเลยครับ นะครับเพื่อนๆนะครับสังเกตนะครับจุดที่หนึ่งนะครับตรงนี้เป็นน้ำยาเบรกนะครับผม นะครับผมก็จะบอกอ่า max นะครับ min นะครับอย่าต่ำกว่า min นะครับอย่าสูงกว่า max นะครับ นะครับก็จะมีขีดบอกนะครับผมโอเคครับจุดที่สองครับผมเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับผมบางคันก็จะเป็นสีเขียวบางคันก็จะเป็นสีฟ้านะครับผมก็จะมีบอกระดับเหมือนกันครับ max min นะครับ นะครับผมก็อยู่ในระยะไม่เกิน max นะครับผมโอเคครับจุดที่สามนะครับผมก็จะเป็น น้ำที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตรงนี้แนะนำให้เพื่อนๆนะครับใช้น้ำสะอาดเท่านั้นนะครับผมอย่าใช้น้ำบาดาลหรือน้ำ น้ำฝนได้ครับน้ำ น้ำดื่มได้ครับผมสามารถเติมได้นะครับผมเพราะว่ารูปัดน้ำฝนมีขนาดเล็กนะครับผมเดี๋ยวจะอุดตันได้นะครับผมจุดที่สี่นะครับก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับผม อ่านะครับดึงออกมาดูครับผมเขาก็จะบอกระยะของเขานะครับ นะครับไม่เกินนี้นะครับผมอย่าต่ำจนเกินไปนะครับผม นะครับผม โอเค นะครับผม ส่วนจุดที่ห้านะครับผม ก็จะเป็น อ่า ลมยางครับตรงนี้สำคัญมากนะครับก่อนออกเดินทางนะครับผม ก็ส่วนด้านหน้าก็จะเติมเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ารองรับ เครื่องยนต์นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆ อีกจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งครับ อ่าเติมลมยางต้องเติมเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ประตูฝั่งคนขับด้านหน้านะครับผม เพื่อนๆมาดูกันเลยครับ นะครับส่วนด้านบนนี้นะครับก็จะเป็นล้อหน้านะครับผม อ่าเขาจะบอกระดับนะครับว่าต้องเติมลมยางเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นล้อหลังนะครับสามสิบห้านะครับผมผม โอเคครับ ครับผมเบื้องต้นในการดูแลรถก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก่อนเดินทางนะครับผมก็อย่าลืมตรวจเช็คระยะนะครับผมหรือเข้าศูนย์บริการทุกครั้งนะครับผมวันนี้เปี๊ยก ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ